ครับก็ บริษัท BKGI เนี่ยถือว่าเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจนะครับในแง่ของเขาเรียกว่าเป็นการแพทย์นะครับที่เราใช้คำว่า Genomics Technology นะฮะเป็นการนำรหัสพันธุกรรมเนี่ยนะครับมาถอดแล้วก็อ่านค่าเพื่อจะบอกนะครับว่า คนป่วยเป็นอะไร นะครับมีโอกาสที่จะเป็นอะไรรวมถึงสามารถที่จะทำให้เนี่ยเรา สามารถที่จะให้ยาได้อย่างถูกต้องและแม่นยำมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ Genomic ตัว BKGI เนี่ยกำลังเดินหน้าเข้าตลาดเนี่ยนะครับจุดเด่นแน่นอนครับจะเป็นบริษัทแรกที่เข้าไปจดทะเบียนนะที่เป็น Biotechnology จริงๆ อันที่2เนี่ยนะครับ BKGI เนี่ย เป็นบริษัทลูกของ BGI นะครับประเทศจีนซึ่งถือว่าเป็นผู้นำในเรื่องของการทำธุรกิจถอดรหัสพันธุกรรมนะฮะเราได้รับการถ่ายเทคโนโลยีสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาจาก BGI ซึ่งเป็นบริษัทแม่นะครับบริษัทนะครับเป็นเจ้าของเทคโนโลยีเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ใช่คนที่ทำแลบธรรมดาเราไม่ใช่ผู้ที่ขายเครื่องมือแพทย์อย่างเดียวอันนี้เราเป็นเจ้าของเทคโนโลยีและนำเทคโนโลยีนั้นมาใช้นะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับถ้าเรามองถึง การแพทย์สมัยใหม่เนี่ยนะครับสิ่งที่ BKGI ทำอยู่เนี่ยมันคือการพลิกโฉมวงการแพทย์นะครับในการรักษาในรูปแบบนะครับสมัยใหม่ในอนาคตซึ่งจริงเนี่ยประเทศไทยเองเราก็มีเรื่องโครงการ Genomics Thailand นะซึ่งมันจะให้ประโยชน์ต่างๆนะครับกับในแง่ของ ประชาชนในแง่ของประเทศชาตินะครับในภาพของวงการแพทย์ครับตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นนะครับของประเทศไทยนะครับที่เรากำลังเดินหน้าเข้าสู่ New S Curve ของการแพทย์สมัยใหม่นะฮะในเรื่องของการถอดรหัสพันธุกรรมแล้วก็นำมันมาอ่านค่าแล้วก็นำมาใช้ในการรักษาครับ ในส่วนของโครงสร้างรายได้เนี่ยนะครับในอดีตเนี่ยถ้าเรามองภาพของรายได้ในอดีตเนี่ยจะเห็นว่าบริษัทเนี่ยมีรายได้สูงนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันจะมาจากการตรวจโควิดนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยโควิดเนี่ยได้จบสิ้นไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรายได้จริงๆที่เกิดจากธุรกิจของบริษัทนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้นักลงทุนเองเนี่ยนะเวลามองงบเนี่ยเราตัดภาพของรายได้จากโควิดในอดีตออกนะครับเพื่อที่จะได้ไม่เข้าใจผิดว่าเอ๊ะทำไมเห็นข้อมูลในอดีตเนี่ยเรามีรายได้สูงแต่วันนี้เนี่ยพอไม่มีโควิดจริงๆเราไม่ใช่คนที่ตรวจโควิดเพียงแต่ว่านะเครื่องมือ ตอนนั้นที่เรามีอยู่มันสามารถที่จะนำมาคัดกรองในเรื่องของโควิดได้นะเราก็จะมีรายได้ตรงนั้น แต่วันนี้เนี่ยต้องเรียนว่าโควิดหมดไปแล้ว เมื่อเรามาดูภาพของ business นะ core business จริง ๆ ของบริษัทแล้ว ก็เห็นว่าเราเนี่ยจะมีการเติบโตนะครับ ซึ่งรายได้ส่วนใหญ่ 80%เนี่ยมากกว่า 80% มาจากการตรวจ NIFTY นะฮะแล้วก็ในแง่ของตัว NIFTY เองเนี่ยต้องบอกว่าตลาดนะฮะที่มีปัจจุบันเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยมันมีการตรวจเรื่องนี้เพียงแค่ 10%ขณะที่เราเทียบกับตลาดเพื่อนบ้านเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์หรือเวียดนามเนี่ยมันมีการตรวจเรื่อง NIFTY ถึง 30%เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือการเติบโตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะฮะในประเทศไทยแล้วก็ส่งผลถึงตัว BKGI เองด้วย เพราะฉะนั้นเราจะเห็นภาพรวมๆภาพใหญ่ๆของโครงสร้างรายได้นี่เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ตัว BKGI เนี่ยใน ฐานะที่เป็นบริษัทนะครับที่จะเป็น Biotech นะครับบริษัทแรกที่กำลังเข้าจดทะเบียนนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของนะครับการนำเทคโนโลยีทางการแพทย์สมัยใหม่เข้ามานะครับใช้ กับ ชีวิตประจำวันของผู้คนของประชาชนนะครับแล้วก็มันจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้มีความตระหนักถึงว่า ตัวการรักษาเนี่ยเดี๋ยวนี้นะครับมันสามารถที่จะนำเรื่องของ Genomics Technology เนี่ยเข้ามาใช้แล้วก็รักษาได้แม่นยำขึ้นนะฮะนักลงทุนเองก็จะมีโอกาสนะฮะได้เข้ามาลงทุนในธุรกิจที่เป็น New S Curve นะฮะในจุดเริ่มต้นไปพร้อมๆกับตัวผู้ถือหุ้นเดิม ก็คือไม่ว่าจะเป็น BGI หรือกลุ่มผู้ถือหุ้นเดิมที่เป็น partner ชาวไทยก็ตามนะครับแล้วก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ เราเองเนี่ยนักลงทุนเองผมว่ามองหาหุ้นในลักษณะที่เป็นหุ้นนะฮะ New S Curve เป็นหุ้น Technology นะฮะที่เราบอกว่าประเทศไทยทำไมเราไม่มีธุรกิจแบบนี้วันนี้เรามีธุรกิจแบบนี้เข้ามาแล้วนะครับ